รหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับนะโดยเฉพาะท่านที่มีอายุอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า และก็ สามสิบถึงสามสิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นจังหวะนะครับที่เรียกได้ว่ามีการทำคลิปขึ้นมาเพื่อ ช่วงวัยของท่านโดยตรงนะครับ โดยก็จะมีการเปิดไพ่นะครับ แล้วก็เสี่ยงทายได้นะครับนะดังนั้นเนี่ย ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปเลยนะครับครับในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่ามีดาวเคราะห์ย่อยๆนะครับนะฮะเดินเข้าไปหานะครับดาวประจำตัวของท่านนะซึ่งก็คือดาวเสาร์นั่นเองดังนั้นเนี่ยผลนะฮะชัดเจนต้องเกิดขึ้นกับตัวของท่านแน่นอน อย่างในขณะตอนนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธเนี่ยอยู่นะฮะติดอยู่กับดาวของตัวท่านดังนั้นเนี่ยก็จะบอกได้เลยว่าจะต้องมี <laughs> เรียกเหมือนโดนแซะนะครับนะเหมือนโดนแซะนะครับมีคนมาพูดมีคนมาบอกนะครับนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเรานี่แหละนะครับว่าเราควรทำอย่างไรเราควรเป็นอย่างไรอะไรอย่างประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามีมาบอกนะครับดังนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นการบอกในลักษณะที่เรียกได้ว่าเหมือนกับ ดันกันไกลๆเลยทีเดียวว่าต้องขยับไปทำสิ่งนั้นต้องขยับไปทำสิ่งนี้เพราะว่าความเป็นมรณะที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับก็คือหยุดสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่อย่างเช่นถ้าเกิดท่านหยุดทำอะไรมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับต้องขยับทำแล้วน่าจะเป็นจังหวะที่ขยับทำก็จะเป็นช่วงเดียวกันกับการที่ดาว การงานนะครับก็เรียกได้ว่ามาอยู่ที่ลัคนาของตัวท่านนะครับแล้วก็การมาตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามากันเป็นแพ็คคู่นะฮะช่วงนี้ดาวไปไหนไปเป็นคู่นะครับดังนั้นความส่งเสริมมันก็เกิดขึ้นในทีทีนี้เนี่ยไอ้การส่งเสริมเนี่ยมองฟังมันดูก็เข้าท่าดีนะครับว่าแหมส่งเสริมส่งเสริมแต่ว่าในความส่งเสริมเนี่ยมันก็สร้างความอึดอัดให้กับตัวเราพอสมควรเพราะว่าขณะที่ดาวอังคารและดาวศุกร์นะครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานเนี่ยมาอยู่ที่ลัคนาของเราเนี่ยดาวทั้งสองเนี่ยนะก็มีความเป็นคู่ศัตรูกับเรือนของตัวเราด้วยกับลัคนาของตัวเราด้วยดังนั้นเนี่ยแม่ไอ้ไอ้ถามว่าอยากทำไหมอยากทำแต่ทำแล้วเรารู้สึกอึดอัดไหมมันก็อึดอัดแล้วมันอึดอัดอยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะครับแต่ก็แนะนำอย่างนี้ครับ ทำนะครับทำต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนคือต้องสู้กับความอึดอัดสู้กับความคับข้องเหล่านี้นะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาเกิดสิ่งนี้ขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าพอเริ่มต้นจะทำอะไรเนี่ยจะติดขัดไปหมดเลยนะจะติดขัดไปหมดทำตรงนู้นก็ไม่ได้ทำตรงนี้ก็ไม่ได้แต่ต้องค่อยๆฝ่าฟันไปนะครับค่อยๆแก้ไขปัญหาไปคือเนเจอร์ของดาวในลักษณะเนี้ยการส่งเสริมเนี่ยมันมาอยู่ร่วมกันกับ เขาเรียกอะไรการเป็นคู่ศัตรูด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเอาชนะอุปสรรคได้ก็จะสามารถก้าวหน้าได้เออน้องถามว่าข้อดีไหมไหมข้อดีมันอยู่ตรงนี้เลยครับแต่แหมถูกบอกได้เลยทุกคนนะครับเวลาอยากทำอะไรก็อยากจะให้มันง่ายๆนะครับอยากให้มันสบายๆนะครับไม่ต้องลำบาก มันมีอย่างนั้นได้ตลอดมันก็ดีนะครับแต่ว่าภาวะตอนนี้มันจะเป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ย ใครมาเตือนใครมาบอกอะไรในตอนนี้สงบใจฟังครับต้องใช้คำว่าสงบใจฟังเลยนะครับเพราะว่าโอ้โห ฟังแล้วมันขึ้น <laughs> มันขึ้นนะฮะดาวพุธนะครับเป็นดาวเจรจานะครับยิ่งมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยนะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับนะคนที่เขาจะมาเจรจาพาทีบอกเล่าเก้าสิบเรามีเยอะมีเยอะมีเยอะ จังหวะตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงเดียวกับการที่ดาวเกตเนี่ยก็มากระตุ้นดาวการเงินที่อยู่ในภพสาชะพอดีดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับการปรับเนื้อปรับตัวปรับปรุงอะไรต่างๆเหล่านี้จะส่งผลในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนนะครับส่งผลในเรื่องของการเงินเพราะการเงินถูกกระตุ้น เกตมากระตุ้นเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวของเราที่เกี่ยวข้องกับการเงินแล้วเป็นการเงินที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างก็เกี่ยวรอบตัวไม่ว่าจะเป็น เพื่อนฝูงสังคมรอบข้างผู้สนับสนุนคู่ค้าคู่สัญญาอะไรต่างๆเหล่านี้ ผลักดันเราให้ไปในทิศทางข้างหน้านะฮะดังนั้นเนี่ยจังหวะเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนอ่ะทีนี้มาถึงเวลาแล้วครับลองมาดูกันในเชิงลึกนะครับเสี่ยงทายกันดูว่าไพ่ของท่านจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีก่อนนะครับผมจะเปิดเป็นช่วงๆอ่ะเปิดดูกันใบแรกเลยนะครับโอ้โห เปิดใบแรกก็เห็นเลยครับว่ามีเรื่องติดขัดนะครับมีเรื่องติดขัดไปต่อไม่ได้นะครับไปต่อไม่ได้นะครับยังไงปัญหาอันนี้ละเลยไม่ได้ต้องจัดการนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยการดำเนินไปของการจัดการของเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันจะเป็นอย่างไรเราลองดูในใบถัดไปนะครับ โอ้ยปัญหาอันนี้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวท่านเนี่ย มีติดตัวมาพักหนึ่งแล้วนะฮะแต่แก้เองไม่ได้ฮะแก้เองไม่ได้ปัญหาก็คือว่ารู้อยู่ว่าปัญหามีแต่ว่าแก้เองไม่ได้นะครับเป็นปัญหาที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นชนักปักหลังเลยแหละนะครับ ไม่ไม่ไปไหนไม่ไปไหนคนอื่นเห็นคนรักของท่านก็อาจจะเห็นคนที่เอ่ออยู่รอบตัวของท่านซึ่งเป็นคนที่ใกล้ชิดก็คงจะเห็นอยู่ด้วย ทีนี้เนี่ยตัวท่านเองเนี่ยมีความปรารถนานะฮะมีความปรารถนา อยากจะโบยบินเลยทีเดียวนะเพราะรู้ว่าถ้าปัญหานี้มันหมดไปแล้วแล้วก็โอ้โห ทีนี้แล้วก็ฉันจะไม่ทำเรื่องราวเหล่านี้อีกนะครับมันเรื่องราวเหล่านี้อีกแล้วก็ชีวิตก็คงจะรู้สึกว่า แฮปปี้กว่านี้มีความสุขกว่านี้นะครับไปในทิศทางที่เรียกได้ว่าโบยบินเป็นอิสระนะครับแน่นอนครับทุกคนอยากจะผ่านจุดเหล่านี้ไปให้ได้นะครับ แต่ว่าการที่จะผ่านไปได้นั้นนะอื ไพ่อันนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าตัวคุณเองก็คิดอ่านนะ คิดอ่านอยู่คิดอ่านอยู่นะครับคิดอ่านเตรียมการเลยล่ะนะฮะคันคิดอ่านเตรียมการเลยครับโอ้โหเหมือนกับถ้าเทียมแล้วปืนนี่ก็บรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้วนะครับจะพร้อมยิงแล้วทีนี้เนี่ย ในรายละเอียดของเรื่องราวในรายละเอียดของการที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับทุกอย่างมีข้อดีทุกอย่างมีข้อเสียเอ้าทีนี้นะครับหาก จะมีข้อดีข้อเสียอยู่บ้างนะฮะเราก็จะมาดูกันแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างไรมีทางเลือกครับนะทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองคือใบบนและใบล่างอ้าวลองตั้งใจดูสิครับว่าจะรับใบไหนถ้าเป็นใบบนล่ะจะเป็นอย่างไรโอ้ถ้าเป็นใบบนนะครับใครเลือกใบบนนะครับใครเลือกใบบนนี่เรียกได้ว่าได้เงินครับได้เงินมาจัดการปัญหาแต่ ทีนี้เนี่ยตัวท่านเนี่ยเหมือนกับจะไปติดกับเขาเลยละอ๋อติดกับเขาเลยละครับเอาไปไปไหนไม่รอดแล้วครับทีนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยทางเลือกนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าถามว่าเลือกได้ไหมเลือกได้นะฮะเลือกได้แต่ว่าเป็นทางเลือกที่เรียกได้ว่า ค่อนข้างจะ มีผลผูกพันในระยะยาวนะฮะระยะยาวตอนแรกนี่มันติดอยู่ที่หลังนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมาติดอยู่ที่ปากนะครับดังนั้นเนี่ยลองนึกดูนะครับโอ้ทีนี้พูดไม่ออกเลยทีนี้สำหรับทางเลือกที่สองเราจะเป็นอย่างไร ทางเลือกที่สองนะครับก็จะเห็นได้ว่านะฮะเออยังมีคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ มีคนรักคนเมตตาเรานะเออมีความอารีอารอบต่อเรานะอาจจะเป็นใครก็แล้วแต่อาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาอาจจะเป็นคู่รักของเรานะครับอาจจะเป็นญาติมิตรของเราซึ่งเขา มีความรักความเมตตาเราอยู่นะฮะมาช่วยแบ่งเบานะครับมาช่วยแบ่งเบาอาจจะแก้ปัญหาได้ไม่หมดเรียกได้ว่าอาจจะได้ไม่ไม่เยอะอาจจะได้ไม่เยอะอาจจะได้ไม่มากแต่ปัญหานั้นมันจะแบ่งเบาไปนะครับดังนั้นเนี่ย สำหรับท่านที่ต้องการจัดการแก้ปัญหาในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านตอนนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีสองช่องทางนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับก็ดังนั้นเนี่ยหากลองกลับไปคิดดูเนี่ยนะฮะให้ดีๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า บางเรื่องนะครับเราอาจจะแก้ได้ไม่หมดในคราวเดียวหรอกครับก็ทยอยแก้ไปนะครับทยอยแก้ไปนะครับชีวิตมันอาจจะไม่โบยบินและก็โลดแล่นไปเร็วเท่าที่ใจของท่านต้องการแต่ว่าโอกาสที่จะเกิดปัญหาแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยติดขัดไปในระยะยาวเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวท่านเองก็ยังจะได้รู้ว่าเออยังมีใครที่เขาสามารถที่จะมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือเราได้นะครับแบ่งเบาเราได้นะครับซึ่งการแบ่งเบาเรื่องราวตรงนี้นะครับของเขาเนี่ยก็จะทำให้อย่างน้อยที่สุดทำให้เราเกิดความสบายใจเกิดกำลังใจนะครับแล้วค่อยๆจัดการแก้ปัญหาไปไอ้ความติดขัดคับข้องอะไรต่างๆเหล่านี้ มันคงจะค่อยๆทยอยผ่อนผันไปในระยะเวลาหนึ่งทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย คิดอ่านครับคิดอ่านแล้วก็ลองคิดทบทวนให้ดีว่าจะเลือกแบบก้อนใหญ่หรือจะเลือกแบบก้อนเล็กนะครับดังนั้นก็ขอให้นะฮะสามารถเลือกได้ทั้งสองทางนะครับ ทางแต่ว่าถ้าเกิดเลือกทางเอาก้อนใหญ่แล้วก็ยังไงผมมองว่าให้มองทางหนีทีไล่เอาไว้ด้วยก็ ครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นสำหรับผู้ที่มีช่วงอายุอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีเอาลองมาดูกันนะครับว่า ปัญหาของท่านคืออะไรนะครับในช่วงนี้โอ้ปัญหาของท่านในช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวของท่านโดยตรงเลยทีเดียวนะครับอาจจะเป็นเรื่องปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่ลึกอยู่ฝังลึกอยู่ในตัวเรานั่นแหละนะครับ โอ้จะมีการดำเนินต่อไปในลักษณะไหนอย่างไรเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน อืม มีอะไรที่ท่านต้องแบกรับไว้อยู่นะครับ นะฮะก็จะเป็นลักษณะตรงนั้นอยู่ อืมมีการเปลี่ยนมือกันด้วยดังนั้นเนี่ยนะฮะอะไรที่ท่านสนใจอยู่ณเวลานี้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องนะฮะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพนะครับและทีนี้เนี่ยหรือเรื่องอะไรแล้วแต่ที่ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมี ปัญหานะครับซึ่งปัญหาที่ลึกซึ้งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็จะต้องทำให้ตัวท่านเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้มองกันแบบผิวเผินนะฮะเรียกได้ว่าต้องมองกันอย่างลึกๆเลยทีเดียวนะครับในจุดตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าการที่จะได้มาถึง แหล่งของเงินหรือแหล่งของสิ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาเนี่ยบางทีผมมองว่าอาจจะทำให้ตัวท่านเนี่ยดำดิ่งไปสู่ปัญหามากขึ้นกว่าเดิมอีกโอ้โหเพราะว่าภาพในลักษณะที่เราเห็นเงินเนี่ยเกาะไว้กับนะฮะเบ็ดเนี่ยนะฮะถ้าเราไปติดเบ็ดเนี่ยก็โอ้โห ผมว่ามันไม่น่าจะไปในทางดีนะครับจริงอยู่ครับปัญหาค่อนข้างหนักจริงอยู่ครับปัญหาค่อนข้างมากนะครับแล้วตัวท่านเองเนี่ยก็รู้สึกว่า ท่านแบกรับสิ่งเหล่านี้โดยลำพังจริงๆนะครับตรงนั้นเนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ง่ายนะฮะไม่ง่ายไม่ง่ายแต่แนวโน้มนะครับมีหนทางมีแนวทางนะฮะที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปของเรื่องราวนะครับในของการเปลี่ยนแปลงไปของเรื่องราวอ้าวดังนั้นลองมาตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่ดูว่าจะเอาใบบนหรือใบล่างนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยมาดูสิครับว่าใบบนจะเป็นอย่างไรโอ้ ใบบนนี่ออกมาในแนวทางที่เรียกได้ว่า ต้องสงบจิตไตร่ตรองเลยทีเดียวครับต้องสงบจิตไตร่ตรองกันทีเดียวนะครับคือแทนที่จะเรียกได้ว่ากังวลใจแบบว้าวุ่นนะครับแบบว้าวุ่นว้าวุ่นว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเป็นอย่างโน้นอะไรเงี้ยโอ้โหมันมองอะไรเนี่ยไม่เห็นนะเห็นแต่ปัญหาเห็นแต่เรื่องราวเราลองมาสงบจิตสงบใจดูสิครับว่าค่อยๆพิจค่อยๆพิจารณาดูสิครับว่าเอ๊ะไอสิ่งปัญหาอะไรตรงนี้เนี่ยมันจะมีทิศทางมีแนวทางมีเรื่องราวไปในแบบไหนอย่างไรนะครับลองค่อยๆคิดดูลองค่อยๆคำนวณดูนะครับบางทีเนี่ยไอสิ่งที่ มันจะเห็นและมันจะเป็นเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้อ่ะเรามาดูทางเลือกที่สองสิครับ โอ้ทางเลือกที่สองนี่เรียกได้ว่า อืมถ้าท่านเลือกใบที่สองนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า ยังไงเสียเนี่ย ต้องถูกจัดแจงยังไงเสียต้องถูกจัดการแล้วก็เป็นลักษณะที่ตัวท่านเองเนี่ยเรียกได้ว่า อืมมีทางเลือกค่อนข้างน้อย มีทางเลือกค่อนข้างน้อยนะฮะตัวท่าน พิจารณาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าทางเลือกเนี่ย น้อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนกับถูกมัดกันไว้เลยแล้วก็ ถูกเขาจัดแจงเอา ตามใจชอบกันเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยนะฮะ ผมมองว่าอะไรที่ท่านเจอมาตั้งแต่ต้นที่ท่านกำลังพิจารณาเนี่ยนะฮะ อยากจะลองให้ท่าน ไตร่ตรองดูให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าถึงจุดที่แบบตัวท่านตัดสินใจเกิดการเขาเรียกอะไร แลกยื่นหมูยื่นแมวแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆเหล่านี้เข้าไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ย ปัญหามันอาจจะ ทำให้ตัวท่านดิ้นไม่ออกนะฮะดิ้นไม่ออกนะฮะดิ้นไม่ออก ถ้าคิดดีๆแล้วเนี่ย ไตร่ตรองดีๆแล้วเนี่ย อาจจะค้นพบหนทางที่เรียกได้ว่าดีกว่าเดิมก็ได้ดังนั้นเนี่ย จุดตรงนี้ point ตรงนี้ของเรื่องราวของไพ่ที่ขึ้นตรงนี้ก็คือว่า ท่านสงบจิตสงบใจไตร่ตรองเรื่องราวได้ดีขนาดไหนต่างหากดังนั้นเนี่ยบางเรื่องนะครับมันหนีไม่พ้นนะครับเพราะว่าบางเรื่องมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยทำมานะฮะแต่ทีนี้เนี่ยผลลัพธ์ของเรื่องราวเนี่ยมันจะเดินไปถึงจุดไหนจะทำให้เราเนี่ยติดกับมากขึ้นหรือว่า เป็นอิสระมากขึ้นเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเรานะขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับบางเรื่องนะฮะยิ่งทำยิ่งติด นะฮะดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ฝากพิจารณาตรงนี้ให้ดีว่า จะทำอย่างไรก็ก็เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยจริงๆนะครับแต่บอกได้เลยว่ายังไงต้องตัดสินใจ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในจังหวะที่ดาวมากันเป็นแพ็คคู่อย่างนี้จังหวะส่งเสริมก็มีจังหวะที่เรียกได้ว่าเป็นอุปสรรคก็มีแต่ถ้าเอาชนะอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ที่ท่านเจอไปในช่วงเวลานี้ได้ผมบอกได้เลยครับว่าท่านจะผ่านจากจุดหนึ่งไปสู่โอกาสที่เรียกได้ว่าเปิดกว้างนะครับโดยเฉพาะในจังหวะที่เรียกว่าการเงินถูกกระตุ้นด้วยดาวเกตเนี่ยโอกาสที่ท่านจะได้รับเรื่องดีๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินนั้นมีมาก